ร้านโดจินชิฝีมือคนไทยโดยคนไทยแห่งแรกในประเทศไทยที่ MBK Center ค่ะ คือร้านนี้เลยค่ะอานิชาน อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าที่ร้านนี้เป็นร้านขายสินค้าจากนักเขียนและ creator ชาวไทย เดี๋ยวจะพามาดูแบบเจาะลึกเลยค่ะ ว่าที่ร้านมีอะไรยังไงบ้างสำหรับหนังสือการ์ตูนฝั่งนี้จะเป็นการ์ตูนที่นักเขียนเขียนเองและตีพิมพ์เอง ซึ่งโดยปกติแล้วบางทีก็ต้อง pre-order หรือรอซื้อตามรอบที่นักเขียนวางขาย แต่มาที่ร้านนี้สามารถซื้อได้เลย หรือฝั่งนี้จะเป็นผลงานหนังสือและการ์ตูนจากนักเขียนชาวไทยที่ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไทยค่ะ ซึ่งแต่ละเรื่องตรงนี้ก็เป็นผลงานจากนักเขียนไทยที่หลาย ๆ คนก็ดังมาก ๆ ทั้งในหมู่นักอ่านการ์ตูนชาวไทยและหนอนหนังสือในประเทศไทย ใครที่ชอบนิยายวายหรือยูริ อยากจะเติมความฟินให้ฉ่ำใจ ที่นี่ก็มีผลงานจากนักเขียนไทยเยอะมากเช่นกันค่ะ แถมบางเรื่องเขายังมีเป็นแบบแพ็กเกจพิเศษแบบ limited จำหน่ายที่นี่ด้วยนะคะ นอกจากหนังสือและหนังสือการ์ตูนแล้วที่ร้านยังมีสินค้าน่ารักน่ารักจาก creator ชาวไทยที่บางคนก็มีลายเส้นน่ารัก เขาก็จะทำสินค้าเป็นตัวการ์ตูนในเรื่องมาขายให้ซื้อกันได้ที่ร้านนี้ค่ะ ร้านแอนิไทม์อยู่บนชั้น 7 ห้าง MBK Center เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 2 ทุ่มครึ่ง ใครที่ชื่นชอบนักเขียนชาวไทยและอยากสนับสนุนนักเขียนคนโปรด แต่ไม่อยากรอของนาน พวกเราแนะนำให้มาซื้อที่ร้านนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน